สวัสดียามเช้าๆครับ FC พี่น้องคนส่องป่าสู่ผู้สู่คน ทั้งชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศล่ะพี่น้อง พ้อกันกับคนส่องป่าเสาร์วันที่ 5 พฤศจิกายนพี่น้อง เข้าป่าคนเดียวเด้อพี่น้องมื้อนี้ ยายเกดฉีดวัคซีนพักผ่อนอยู่พี่น้อง บ่กล้าให้เข้าป่าบ่กล้าให้ร่วมเดินทางนำพี่น้อง พักผ่อนจัก 2-3 มื้อพุ้นละ มื้อนี้คนส่องป่าเดินเดี่ยวพี่น้อง มาลุ้นนำกันสิหมานบ่ ลุ้นนำกันพี่น้อง มื้อนี้กับคนส่องป่า เข้าป่าคนเดียวพี่น้องมื้อนี้ ยายเกดฉีดวัคซีนพักผ่อนพี่น้อง จัก 2-3 มื้อพุ้นละ กว่าสิเดินทางเข้าป่านำคนส่องป่าได้ ตอนนี้ก็เดินเดี่ยวไปก่อนพี่น้อง ซอยลุ้นเป็นกำลังแรงใจแหน่เด้อพี่น้อง ป่าก็เงียบเงียบ เก็บเห็ดปลายฤดูจักสิมีเห็ดหยังล่ะพี่น้อง มื้อวานก็บ่ได้ถ่ายทำคลิปพี่น้อง มื้อวานมีภารกิจอยู่ พ้อเห็ดก่อดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกกำลังงามๆ เป็นเห็ดปลายฝนต้นหนาวพี่น้อง จักสิมีหลายส่ำใดละ ต้องรอลุ้นนำคนส่องป่า ดอกแรกแหกหมานพี่น้อง นะ นี่ดอกหนึ่ง เป็นเห็ดแดงหนาคือ อ๋อ แม่นอีหลีพี่น้อง เห็ดแดงหนา แม่นอีหลี ดอกกำลังงามๆ เลาะตามฮ่มกอที่เคยได้เคยหมานล่ะพี่น้อง ที่เคยมากับยายเกดประจำ เบิ่งแหน่พี่น้อง ตอนนี้กำลังมาพ้อเห็ดหน้าแหล้พี่น้อง โอ้ย บานเต็มที่ ตอนมันเป็นจุ่มๆ มันก็บ่เห็นพี่น้อง เพราะมันอยู่ใต้ตอง เบิ่งแหน่ อุ้ย ตาสะออน บานถิ่มเบิด แต่ก็ยังโอเคพี่น้อง ยังได้อยู่ ดอกงามๆเลย เป็นเห็ดปลายฝนต้นหนาวพี่น้อง ออกบ่ทั่วดอก ออกบางฮ่ม ที่ออกบ่ทั่วคือช่วงกลางฤดูปานใด เอาเก็บก่อนพี่น้อง เอาเดินทางคนเดียวเข้าท่าแหละพี่น้องมื้อนี้ มาเจอเห็ดหน้าแหล้ เห็ดหลังแหล้ เห็ดรวมทั่วไปแหละพี่น้อง เป็นเห็ดปลายฤดูกาล ดอกงามๆ ถ้าเจอเมื่อวานสิจูมงามอยู่พี่น้อง เมื่อวานคนส่องป่ากับเข้าป่าอยู่ เข้ามาสายๆ ช่วงเช้าพายายเกดไปทำบุญพี่น้อง เฮ้ย ตัวนี้จูมงามแฮง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ได้จักตาเด้ จูมจังซี่ ว่านพาน้องนุ่งเข้ามาสายๆ บ่เจอพี่น้องเห็ดก็ได้เมื่อวาน ว่านคงสิอยู่ใต้ตองล่ะ พอมามื้อนี้คืออยู่มื้อนี้ คงเป็นตาหมานแต่เช้าอยู่ โอ้ย จูม เป็นเห็ดหน้าแหล้เห็ดหลังแหล้ล่ะพี่น้อง เป็นเห็ดรวมเห็ดดินทั่วไป ออกช่วงปลายฝนต้นหนาว กะสิออกบ่ทั่วปานใดออกบางห่ม ถ้าฮู้ห่มหมู่ฮู้หม่องที่เคยเก็บกะพอได้อยู่พี่น้อง นะรวมรุ่นกับคนส่องป่าพี่น้องมื้อนี้สิหมานส่ำใด ตอนนี้ก็ได้ไปแกงใหญ่ๆแล้ว อ้าว ยายเกดบ่มานำกะหมานอยู่ แต่สิเก็บช้ากว่ายายเกดนิดนึงล่ะพี่น้อง รวมรุ่นเดินทางยาวๆนำคนส่องป่าพี่น้องมื้อนี้เดินเดี่ยว ตามป่ากอป่าธรรมชาติที่เคยได้เคยหมานล่ะพี่น้อง อู้ยมนี่ยังมีแต่จูมบาดนี้ มีแต่จูมพี่น้องมีแต่จูม อุ้ยได้จักตาเด้พี่น้องจูมแนวนี้เบิ่งนี่ ตาสะอ่อน แกงหวานพี่น้องเห็ดหน้าหนาวเห็ดบ่โดนฝน เห็ดปลายฝนต้นหนาว รสชาติดีหลีหวานดี เก็บก่อน งามครับพี่น้อง อู้นี่สามดอกแห้งมีแต่ดอกงามๆพี่น้อง ป๊าด คือบ่ออกเต็ม ดินอยู่เนาะมันได้จักตาเบิ่งแน่พี่น้องเบิ่งแน่ เป็นเห็ดนาแลดอกงามๆเลย ว่านก็เลาะอยู่พี่น้องมันบ่ทันใหญ่ เข้าป่าสายๆพี่น้องเมื่อวานนี่ หลังจาก ถวายปัจจัยสร้างพระอุโบสถแล้วก็มาสายๆกับน้องกับนุงแต่ก็บ่เจอพี่น้องเมื่อวาน เข้าป่าเกือบ3 โมง สงสัยเขาเก็บก่อนเบิดเมื่อวาน มื้อนี้คืออยู่พี่น้อง ต้องรอลุ้นนำกันว่าสิหมานส่ำใดแต่ว่าดอกงามอีหลีเห็ดมื้อนี้ อ่ะนี่อีกดอกหนึงพี่น้องดอกย่างงาม แต่ว่ามีอยู่ดอกเดียว โอ้ น่าสิเกิดหลายๆแน่ ดอกงามอีหลีพี่น้องพุ่น เอา รอตัดตามฮ่มที่เคยได้เคยเก็บแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็มาเจออีกหย่อมหนึ่ง เบิ่งพี่น้องดอกงามอีหลี แต่เกิดบ่หลาย พุ่น จูมงามๆ โอ้ จะได้จักตาเด้พี่น้อง เห็ดดอกงามๆจังซี่ เอา หมานขึ้นมานิดนึงแล้ว ได้แกงแล้วพี่น้อง เดินทางคนเดียวกับหมานอยู่ อีกดอกหนึ่ง ปกติหน้าฝนจริงๆ มันสิเกิดหลายพี่น้อง เห็ดตัวนี้ เกิดตามฮ่มกอ บางโมก็เป็นตาพุ่นล่ะ นี่มันเป็นเห็ดปลายฝน มีหม่องสี่ห้าดอก บางหม่องก็หลายเติบอยู่ เห็ดแดงคำอีกดอกหนึ่ง อุ้ย งามคัก สีสัน บางคนก็เอิ้นเห็ดแดงหนาแหละพี่น้อง เห็ดตัวนี้ แกงหวานดีคือกัน นี่อีกดอกหนึ่งงามๆ โอ้ ถ้ายายเกดมานำสิเก็บเร็วอยู่พี่น้อง คนส่องป่าเดินเดี่ยวนี่สิไปทั่วป่าบ่เร็วปานใดพี่น้อง ถ้าอีกคนเก็บอีกคนถ่ายทำมันไปได้เร็ว ไปได้ทั่วเร็วพี่น้อง หมานเร็ว เดินทางคนเดียวหมานส่ำใดก็เอาส่ำนั้นล่ะพี่น้อง อ่ะ นี่พ้ออีกสองดอก เป็นเห็ดหน้าแหล่คือเก่า โอ้ หมดคือหลาย ดอกหนึ่ง อ่ะ นี่อีกดอกหนึ่ง บ่หลายพี่น้อง แต่ว่าดอกงามดีอยู่ พ้อทีละดอกสองดอก แต่ว่าอู้ สุดยอดเลย ดอกแต่ละดอกงามอีหลี เห็ดหน้านี่รสชาติดีพี่น้อง เห็ดน้ำหมอกแกงหวานดี โอ้ พุ่นดอกหนึ่ง ตัวนี้เป็นเห็ดแดงหนาเห็ดแดงส่ำ ก็ยังพอได้เก็บเรื่อยๆอยู่พี่น้อง บ่หลายแต่กะ รอเรื่อยพอเรื่อยอยู่ ฮ่มนี่เป็นฮ่มเห็ดหน้าขาวหรือว่าเห็ดขาวดินพี่น้อง ก็ถือว่าแนมเห็นอยู่เป็นขาวๆอยู่ พ้อเห็ดหยังเก็บเห็ดนั่นแหละพี่น้องมื้อนี้เป็นเห็ดปลายฤดู เห็ดหน้าขาวนี่ก็โอเคสุดยอดอยู่ แกงหวานคือกันพี่น้อง จุ่มงามๆ แถวบ้านเอิ้นเห็ดขาวดินพี่น้อง เห็ดขาวดินเห็ดขาวแป้งนี่ล่ะ อีกจุ่มหนึ่งงามๆ อีกจุ่มหนึ่ง โอ้หลายอยู่ตัวนี้ โอ้เป็นขาวๆอยู่พี่น้อง โอ้ดอกหนึ่ง อีกสอง อ่ะส่งหมานอยู่มื้อนี้ การถ่ายทำอาจสิบ่ปานใดเด้อพี่น้องเก็บเองถ่ายเอง ตัวนี้เป็นผึ้งขาลายดอกแรกของมือพี่น้อง ช่วงนี้ขาลายสีบ่ค่อยหลายปานใดเด้อพี่น้องถ้าเฮ็ดดินเฮ็ดร่วมทั่วไปเกิด เฮ็ดผึ้งขาลายสิมีหน่อย ถ้าเฮ็ดดินเฮ็ดร่วมว่ายไป ผึ้งขาลายสิเริ่มมีหลาย ด้วยเหตุผลอะไรก็บ่ฮู้คือกันล่ะพี่น้องตามประสบการณ์ที่เก็บเฮ็ดมาก็สิเป็นจังซี่ล่ะ ผึ้งขี้มินดอกหนึงงามๆแกงแซ่บได้พี่น้องเฮ็ดผึ้งขี้มิน แต่บ่ค่อยหลายเป็นเฮ็ดที่เกิดบ่ค่อยหลาย เอาบ่ได้นิ่มละ แดงดอกหนึง ดอกแรกของมือ อีกดอกหนึงพี่น้องเฮ็ดกอ เอาไปมากกับมานอยู่ตัวนี้ มาคนเดียวก็ได้ จุงงามๆบ่หลายพี่น้องแต่ก็ได้เก็บเรื่อยๆอยู่ เอาเกือบเครื่องตาคนส่องป่าแล้วพี่น้องบ้านนี้ แรกๆเป็นเห็ดหนาแหล่เห็ดหลังแหล่ ต่อมาเป็นเห็ดปวกเห็ดข้าวดินเห็ดข้าวแป้งแล้วพี่น้องเก็บสารพัดเห็ดดอกนึง ยังแถะยังดีอยู่ เห็ดแดงซ้ำหรือว่าเห็ดแดงหนาดอกงามๆ แต่ละมื้อบ่คือกันพี่น้องเห็ดปลายฤดูนี่บางมื้อนี่มาฮอดป่าเงียบเห็ดก็บ่มีเมื่อวานนี่แทบบ่มีเห็ดมาสายๆกับน้องนงเมื่อวานเพราะคนส่องป่าเดินเดียวมื้อนี้พ้อแน่อยู่พี่น้อง พ้อเรื่อยๆอยู่ก็สารพัดเห็ดเห็ดดอกเห็ดดินเห็ดรวมทั่วไปนี่ล่ะ ส่วนทั้งผลเป็นเห็ดหนาขาว เห็ดหนาขาวเห็ดข้าวแป้งเห็ดขาวดินนี่ล่ะพี่น้องเอิ้นแตกต่างกันไป แต่บ่แตกต่างกันก็คือรสชาติแซ่บคือกันพี่น้องนี่แกงหวาน พูดดอกหนึง ผึ่งขมิ้นดอกนี้งามคักพี่น้องจูม แกงหวานเด้อพี่น้องเห็ดตัวนี้แต่บ่ค่อยมีบ่หลาย ว่ามันอยู่ป่าผู้เดียว ยังมีผู้มาหานำอยู่ตัวนี้มันอยู่บ่เอามาเบิ่งเบิ่งตานั่น มันอยู่บ่
มีแต่เห็ดก่อ
อุ้ย
เห็ดก่อล้วนๆ
รอทั่วแล้วบ่แถวนี้
โอ้ยให้มันคักอยู่ดอก
ป๊าดพี่น้องลูกหลานได้หลายแห่งเกือบเต็มตาเป็นเห็ดก่อหาทั่วเบิดแล้วบ่ โน่นเทิงไปแล้วบ่ โน่นเทิงพุ่น
บ่แล้วพอโอกาสแล้วขี่รถหรอก
วะเสียงรถเพิ่นติสั่นอ้าวพี่น้องเห็ดก่อปุ้ยดอกงามแฮง ว่าหันพ่อลูกหลานคนบ้านเดียวกันล่ะพี่น้องได้จนสิเต็มตาเห็ดก่อ คนส่องป่ามัวแต่เก็บเห็ดรวมเห็ดดินเห็ดหน้าแหล่ทั่วไปอยู่สุดยอดเลย เกิดบ่หลายพี่น้องแต่ก็ว่าก็พอเรื่อยๆอยู่ พอจัก20ดอกเด้ดอกแบบนี้สุดยอดเลยพุ่น งามอีหลีพี่น้องสีสัน เห็ดหน้าขาวเห็ดขาวดินหลายแห่งพี่น้องเป็นขาวๆอยู่ เอาส่งสีมันเห็ดตัวนี้ล่ะพี่น้องมื้อนี้ เอาเห็ดกอดอกหนึงพี่น้อง กำลังจูม เห็ดแดงส่ำหรือว่าเห็ดแดงหนาพี่น้อง ขายกันกับเห็ดกอล่ะแต่ดอกบางกลัว จูมงามๆ อีกสองจูมพี่น้อง เห็ดหลังส่ำหรือว่าเห็ดแดงหนา มันเริ่มขึ้นใหม่เรื่อยพี่น้อง แต่เมื่อวานนี่บ่ค่อยมีเห็ด มื้อนี้เห็นแหน่อยู่ งามๆ เห็ดแดงหนานี่แหละพี่น้อง เห็ดแดงส่ำ แต่สีสันมันอาจสิแตกต่างกัน บางอันก็แดง บางอันก็เป็นจังซี่ล่ะ ออกม่วง ออกชมพู ออกเขียว แกงแซ่บพี่น้อง เห็ดตัวนี้หวานดี บ้านก็แข็งดีพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่นี่สิบ่มุ่นง่าย บ่คือเห็ดดินอย่างอื่น ดอกแข็งดี แต่ให้ออกหลายคือหน้าพฤษภามิถุนาบ่ปานใดพี่น้องบ่ปานนั้น แต่ก็มีเรื่อยๆอยู่ มีให้เก็บเรื่อยๆอยู่ โอ้ย จุ่มนี่สุดยอดเลยนี่ จุ่มหนึ่งใส่ตองคิดว่าแมนนะ ยายเกดยันอดบ่ได้อยู่พี่น้องมื้ออื่น ตัวนี้บานแต่ว่ายังโอเคอยู่ สีสันงามอีหลีพี่น้องพูน พี่ดอกหนึ่ง เดินทางคนเดียวอีหลีพี่น้อง มาป่านี่บ่มีไผเลย ดีคือกันบ่มีคนแย่งเก็บ คนส่องป่าเก็บเห็ดบ่เร็ว อุ้ยดอกงามแฮง จุ่มนี่แฮงงามพี่น้องเบิ่งแน่ อุ้ย ได้หลายๆเด้จุ่มแบบนี้ เอาหมานขึ้นเรื่อยๆแล้วพี่น้อง หลากสีแหละในตาคนส่องป่าตอนนี้ หลักๆสิเป็นเห็ดดินเห็ดรวมทั่วไปล่ะพี่น้อง เห็ดหนาขาว เห็ดข้าวแป้ง เห็ดกอ เห็ดหนาแหล่ เครื่องตาแหละพี่น้อง ตามอุ้มไปเรื่อยก็พอไปเรื่อยอยู่ นี่จุ่มหนึ่งงามๆ พี่น้องจูมนี่เบิ่งแน่ ตะอ่อนจูมเห็ด อุ้ยงามคักแฮง ปลายฤดูแล้วยังเกิดให้เก็บอยู่พี่น้อง เห็ดหนาแหล่ เห็ดดิน เห็ดรวมทั่วไป มีแต่ดอกงามๆ หัวมือย่างงาม เอาคนเคยหมานหมานคือเก่าล่ะพี่น้องมาคนเดียวกับหมาน เบิ่งพุ่น ดอกงามๆ เอาหมานขึ้นมาเรื่อยๆแล้วโอ้ยสะออนดอกเห็ดงามอีหลีพี่น้อง มาทางผียังมีแต่จูมบ่านี่ เอาหมานแล้วพี่น้องหมานแล้วหมานแล้ว เดินทางคนเดียวบ่ผิดหวังแล้วมื้อนี้มึงแน่พี่น้อง จูมเฮ็ดนาแหละ ที่ได้เด้มื้ออื่นสิบ่ได้มาพี่น้องมื้ออื่น ติดนัดรถเกี่ยวเขา สุดยอดเลย ออกเรื่อยๆอยู่พี่น้องเฮ็ดปลาแถบนี่ อาจสิบ่หลาย อาศัยหูห่มที่มันเคยเกิดล่ะพี่น้องผมเคยเกิดปลายฤดู ค่อยได้ค่อยมาดำก็มีพี่น้องดอกยางงามเลยเกิดตีนโพน ว่ามันมีแต่เห็ดหนาแหละเห็ดผึ่งก็ยังมีอยู่พี่น้องผึ่งดำ กำลังพอมือนี่ ดอกงามๆ นี่แพ็คหนึ่งคู่หนึ่ง ดอกกำลังพอดีกินพี่น้อง รุ่นน้ำกันพี่น้องที่เต็มตาบ่ เห็ดหนาหนาวดอกงามอีหลีพี่น้องสีสันสุดยอดเลย เอารอบไปเรื่อยกับมันไปเรื่อยอยู่พี่น้อง เอาเบิ่งแน่พี่น้องมาห่มนี่ มีแต่จูมพี่น้องเฮ็ดหนาแหละ เบิ่งเบิ่งเบิ่งอุ้ยงามอีหลีพี่น้องกู เอามันอยู่คนเดียวล่ะพี่น้องมื้อนี้ นี่ป่าบ่มีเสียงคนเลยมื้อเช้าพอคนหนึ่ง หลานสาว ลูกหลานแถวบ้านนะได้จนที่เต็มตาเป็นเห็ดกอ ส่วนย่างขึ้นมาป่าบนนี่แทบบ่มีไผพี่น้องมีแต่เห็ดเบิ่งแน่ จุ่มงามๆทั้งนั้น เอ้าอยากให้พี่น้องเบิ่งมึงเนี่ยพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่จุ่มงามๆเอาเก็บก่อนพี่น้องโอ้ยสะอ่อนคักนี่แต่จุ่มงามๆพี่น้อง ป่าเงียบดีพี่น้องมื้อนี้ มีคนมา เก็บใจเย็นได้ ก็บ่แม่นสิเกิดทุกโฮมเด้อพี่น้อง เกิดบางโฮม พอเห็ดปลายฤดูเห็ดหน้าหนาวนี่ ปลายฝนต้นหนาวนี่มันสิเกิด บ่เกิดทั่วป่าดอกพี่น้อง เกิดโฮมที่เคยเกิดนั่นล่ะ พวกเซียนป่าที่เคยมาเก็บเห็ดล่ะพี่น้องสิฮู้ จูมงามอีหลี ดอกงามอีหลี เห็ดปลายฝน ดอกงามดอกแข็งดีพี่น้อง รสชาติก็หวานดี เห็ดบ่โดนน้ำฝน ตามอุ้มตัวโลกหก มีสีเต็มตาอยู่พี่น้อง ถ้าพ้อเรื่อยๆแบบนี้ โอ้ย มีแต่จุ่มงามๆ ชีวิตเข้าป่าก็ม่วนอยู่พี่น้อง ยามเจอเห็ด คนเคยเก็บเห็ดแล้วพี่น้องสิเข้าใจว่าเข้าป่าแล้วพ้อเห็ดม่วน ในตาคนส่องป่ามีแต่สีสันงามๆแหละพี่น้อง เข้าท่าอยู่มื้อนี้ เดินทางคนเดียววันที่ 5 พฤศจิกายนพี่น้อง ยายเกดพักผ่อนฉีดไอ้วัคซีนเข็ม 2 ก็เลยบ่ให้มานำ คนส่องป่าเดินเดี่ยวหมานคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ ลุ้นว่าสิเต็มตาบ่พี่น้อง ร่วมเดินทางยาวๆนำกัน อ้าวพี่น้อง สำหรับผลงานการเดินป่าหาเก็บเห็ดของคนส่องป่ามื้อนี้ก็เดินทางมาฮอดท้ายคลิปแล้วพี่น้อง ย่างยาวๆคนเดียวในป่าพี่น้องมื้อนี้ ยอดเห็ดที่ได้ที่หมานก็ถือว่าสุดยอดอยู่พี่น้อง หลักๆก็สิเป็นเห็ดหน้าแหล่เด้อพี่น้อง เห็ดหน้าแหล่ เห็ดก่อ เห็ดดิน เห็ดรวมทั่วไปล่ะพี่น้อง ส่วนเห็ดผึ้งมีบ่ปานใด สำหรับบางช็อตบางตอนก็บ่ได้ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งเบิดทุกช็อตทุกตอนเด้อพี่น้อง เนื่องด้วยเหตุผลทางเวลาล่ะ อีกอย่างแบตเตอรี่ผมก็เบิดนำ เดินทางคนเดียวลืมพี่น้อง ลืมที่เอาที่ชาร์จมานำ ลืมเอา power bank มานำ ตอนนี้แบตผมก็เหลืออยู่ 19% การถ่ายทำอาจสิบ่เต็มที่ปานใดพี่น้อง บางดอกงามๆก็บ่สามารถถ่ายทำได้ แบตเตอรี่เบิด จั่งแก้ตัวใหม่พี่น้อง ลืม power bank อีหลีมื้อนี้ ถือว่าหมานอีหลีอยู่พี่น้อง หมานสุดยอดอยู่ เป็นเห็ดดอกงามๆมื้อนี้ คนส่องป่าขอขอบคุณ FC พี่น้องทุกคนพี่น้องที่ร่วมเดินทางยาวๆกับคนส่องป่า ตอนนี้ก็มาหอดถ่ายคลิปแล้ว ลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อนพี่น้องบานี้ ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยในเด้อพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม ย่างคนเดียวในป่ากับเปียวเสียวอยู่พี่น้องมื้อนี้ แทบบ่มีคนพี่น้อง เห็นคนเดินทางในป่าอยู่บ่กี่คน นอกนั้นเดินเดียว เอาหมานอยู่พี่น้อง ลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อนบานี้ ขอบคุณ FC พี่น้อง ที่ร่วมเดินทางมาจนหอดถ่ายคลิป ขอบคุณทุกกำลังแรงใจพี่น้อง บางมือคนส่องป่าบ่มีคลิป FC พี่น้องก็ทักหาโทรหา เป็นห่วงเป็นใยพี่น้องขอบคุณหลายๆครับผมพี่น้อง จังพ้อกันคลิปใหม่มือใหม่พี่น้องมือนี้ยายเกดบ่ได้เดินทางนำ ฉีดวัคซีนพี่น้องก็เลยให้พัก จังพ้อกันกับยายเกดใหม่พี่น้องอีกมือสองมือนี่ละ สำหรับมือนี้คนส่องป่าเดินทางคนเดียวก็สุดยอดอยู่พี่น้องหมานอยู่ กลับบ้านก่อนพี่น้องบ้านนี้ สวัสดีครับ